สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกค้าอ้วกพุ่งซากหนูทั้งตัวในชามบะหมี่อ้างตกจากเพดานก่อนเจอความผิดปกติเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดสะพรึงเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้ที่ร้านอาหารในมณฑลซานซีประเทศจีนลูกค้าได้เจอซากหนูทั้งตัวในชามบะหมี่โดยอ้างว่ามันตกลงมาจากเพดานก่อนชาวเน็ตสังเกตเห็นความผิดปกติเต็มๆโดยรายงานระบุว่าเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาลูกค้ารายหนึ่งได้ไปทานอาหารที่ร้านบะหมี่แห่งหนึ่งในมณฑลซานซีและต้องตกตะลึงเมื่อพนักงานยกบะหมี่ชามใหญ่มาเสิร์ฟพบว่าภายในชามมีซากหนูที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์อีกทั้งยังมีขนหนูที่ถูกลวกจนหลุดร่วงอยู่ในชามด้วยทำเอาสยองจนทานอะไรไม่ลงซึ่งหลังจากลูกค้าแจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นกับทางร้านก็ได้รับคำกล่าวอ้างว่าไม่มีสิ่งผิดปกติในชามก๋วยเตี๋ยวเมื่อตอนที่เสิร์ฟบนโต๊ะแต่คาดว่าจู่ๆหนูก็ตกลงมาจากเพดานและหล่นลงในชามในช่วงที่ลูกค้าลุกออกไปซื้อเครื่องดื่มแต่สุดท้ายก็ยอมจ่ายเงินชดเชยให้ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้เกิดการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนในหมู่ชาวเน็ตคนส่วนมากไม่เชื่อในคำชี้แจงของทางร้านโดยแสดงความคิดเห็นว่าบอกว่าหนูตกลงมาจากเพดานดังนั้นมันจึงไม่ใช่หนูในร้านหรอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขนของหนูไหม้หมดแล้วเป็นไปได้ยังไงที่จะเพิ่งตกลงไปในชามคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้าหนูตกลงมาจากหลังคาทำไมโต๊ะและชามถึงยังสะอาดไม่มีน้ำในชามกระเด็นออกมาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโอ้พระเจ้านี่มันคือฝันร้ายอย่างไรก็ตามบางคนตั้งข้อสงสัยว่าอาจเป็นความตั้งใจหลอกลวงของลูกค้าเองฉันคิดว่าลูกค้าเป็นคนใส่หนูลงไปเองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าช่วงนี้มีลูกค้าแปลกๆมากขึ้นฉันไม่เชื่อว่าอุณหภูมิของชามก๋วยเตี๋ยวจะลวกหนูให้ตายได้โดยปกติแล้วถ้าจับหนูใส่กรงแล้วเทน้ำเดือดหนูจะกระโดดไปมามีชีวิตอยู่ชั่วขณะหนึ่งซึ่งล่าสุดทางร้านได้ถูกสั่งปิดปรับปรุงแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ